สวัสดีค่ะต้นหูช้างมีชื่อวิทยาศาสตร์ว่าฟิโลเดนดรอนจิแกน เทียมช็อตมีชื่อวงว่าอาราซีอีมีอายุหลายปีอิงอาศัยมีรากอากาศเส้นผ่านศูนย์กลางลำต้นประมาณ 3 เซนติเมตรใบเดี่ยว เรียงเวียนรูปหัวใจกว้าง 36-38 เซนติเมตร ยาว 39-40 เซนติเมตร ปลายแหลมถึงเรียวแหลมโคนเป็นติ่งหู หรือรูปหัวใจขอบเว้าเป็นคลื่นหยักเท่าๆกันแบบสมมาตรขอบเป็นเยื่อบางใสประมาณ 1 มิลลิเมตร ใบหนาคล้ายแผ่นหนังเกลี้ยงเป็น มันบริเวณที่พบตรงข้ามตึก10 ณ มหาวิทยาลัยราชภัฏภูเก็ต ต้นหูช้างมีลำต้นสีเขียว และมีลักษณะของใบคล้ายรูปหูช้าง จึงเป็นที่มาของชื่อพืชชนิดนี้ ดอกหูช้างมีสีขาว หรือฟ้าขึ้นอยู่กับชนิด และพื้นที่ที่ปลูกต้นหูช้างมักพบได้ในป่าดิบชื้น และเขตที่มีอากาศร้อนชื้นรวมถึงในประเทศไทย พืชชนิดนี้ถูกนำมาใช้ในทางการแพทย์แผนไทย และแผนโบราณมานาน โดยเฉพาะในเรื่องของการรักษาโรคผิวหนังเช่นโรคเรื้อนกวางโรคสะเก็ดเงิน รวมถึงการรักษาแผลในร่างกาย เพราะมีคุณสมบัติในการฆ่าเชื้อ และลดการอักเสบได้อย่างดีจากการศึกษาทางวิทยาศาสตร์พบว่าต้นหูช้างมีสารประกอบสำคัญหลายชนิดที่มีประโยชน์ต่อร่างกายเช่นสารเพลิมเบจิน ซึ่งเป็นสารในกลุ่มไนโตรฟีนอลที่มีคุณสมบัติในการฆ่าเชื้อ และต้านอนุมูลอิสระมีงานวิจัยหลายชิ้นที่ระบุว่าเพลิมเบจินช่วยยับยั้งการเจริญเติบโตของเซลล์มะเร็งบางชนิด เช่น มะเร็งเต้านมและมะเร็งปอดอีกทั้งยังช่วยลดการอักเสบในร่างกาย และเสริมสร้างระบบภูมิคุ้มกันนอกจากนี้ต้นหูช้างยังมีคุณสมบัติในการกระตุ้นการไหลเวียนของเลือดช่วยในการรักษาแผล และบาดแผลจากอุบัติเหตุโดยการใช้ใบ หรือรากของต้นหุ่งชาบริเวณแผล หรือทำเป็นยาต้มดื่มอีกคุณสมบัติที่น่าสนใจคือต้นหูช้างมีการใช้ในด้านการบำบัดโรคเกี่ยวกับระบบทางเดินหายใจ เช่นการรักษาอาการหอบหืด หรือแม้แต่การบรรเทาอาการของโรคไขข้อ ซึ่งปาการะใช้สมุนไพรและในรูปแบบการรักษาอาการอักษบในข้ออะและกรดูกสรุปแล้วต้นหูช้างพืชสมุนไพรและที่มีคุณค่ามากมาย